นี้ก่อนที่เราจะรู้ได้ต้องซ้อมรู้ ปกติเราชินที่จะหลง จิตมีธรรมชาติไหลไปในตามความเคยชินเสมอ นี่เป็นธรรมชาติของจิตเลยเคยอะไรมันก็จะไปทางนั้นแหละ มันเคยหลง มันไม่เคยรู้ เพราะงั้นมันก็จะชินที่จะหลงนะ ให้เราต้องมาฝึกมัน จิตถึงจะเป็นอนัตตานะ แต่จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้ นะจิตเป็นอนัตตาก็จริงบังคับไม่ได้ แต่ฝึกได้นะพามันเรียนรู้ความจริงได้ วิธีที่จะฝึกนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง จำเป็นต้องทำนะ บางคนบอกไม่อยากทำอะไรเลยถ้าทำเป็นกิเลสเป็นความโลภไม่ต้องทำอะไรเลย ไอ้ตรงที่คิดจะไม่ทำอะไรเลยนั่นก็ทำนะ มันทำเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อเคยเจอบางที่เขาสอนกันนะ ไม่ให้คิดไม่ให้นึกไม่ให้ปรุงไม่ให้แต่ง ความคิดเกิดขึ้นปัดทิ้งไปเลย บอกตรงนี้ไม่ได้ทำอะไร ก็ตรงที่พยายามปัดความคิดทิ้งนั่นแหละทำเรียบร้อยแล้ว นี่หลงผิดนะ เราไปสั่งจิตไม่ได้ ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง แล้วคอยรู้เท่าทันจิตตนเองไป จิตไหลไปคิดรู้ทันจิตถลำไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทัน หรือจิตหลงไปที่อื่นรู้ทัน เนี่ยมีแต่รู้ทันจิตที่ไหลไปไหลมานะหลงไปทาง ความคิด หลงไปดูหลงไปฟังหลงไปดมกลิ่นหลงไปลิ้มรสหลงไปรู้สัมผัสทางกายนะ หลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐาน จิตมันไปทำอะไรมีสติรู้ทันนะ รู้ทันจิตที่หลงไปหลงมาสายไปสายมา ส่งไปส่งมา ถ้าเรารู้ทันนะจิตก็จะหยุด จะตั้งมั่นขึ้นมา ที่มันตั้งมั่นขึ้นมาเพราะมันไม่ไหลไปโดยที่ไม่ได้บังคับไว้